สวัสดีค่ะเด็กๆ นิทานพี่เคนวันนี้ก็มอบให้พี่มาเล่าแทนอีกแล้ว มาฟังนิทานก่อนนอนกันเลย นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ลิงน้อย แม่มดกับต้นคาโล วิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีลิงน้อยตัวเล็กๆ มีชื่อว่า อูกาเก้ เขาเป็นลิงที่อยู่หมู่เกาะโออาฮู ที่มีธรรมชาติอันสวยงาม เพราะมีต้นไม้เขียวขจี น้ำตกก็มี และอาหารก็อร่อยมากๆ ที่สำคัญมีทะเลและชายหาดน่าเที่ยวด้วยแหละ ลิงน้อยอูกาเก้เป็นลิงที่ฉลาด และมีนิสัยร่าเริง แถมยังชอบร้องเพลงเอามากๆ วันนี้ก็เช่นกัน ลิงอูกาเก้ก็เอาอูคูเลเล่มาเตรียมพร้อมเพื่อจะร้องเพลง แหม อากาศร้อนๆอย่างนี้ต้องแหกปากร้องเพลงเพื่อให้หายร้อนดีกว่า เมื่อวานร้องไปสองเพลง มีแต่เสียงชมว่าเราร้องเหมือนลิง ดีใจเหมือนได้เป็นซุปตาเลยอะเจี๊ยก น้องๆครับ พอลิงน้อยอูกาเก้บ่นเสร็จ ก็เริ่มดีดอูคูเลเล่ขึ้นมาทันที เขาใช้นิ้วเกาสายทั้งสี่ของอูคูเลเล่จนเกิดเสียงดังไพเราะไปไกล ฉันเป็นลิงน้อย บ้านอยู่ซอยข้างตลาด เมื่อวานบ้านฉันไม่มีผักกาด เลยไปตลาดซื้อผักกาดมาแกง เจ้าลิงน้อยทั้งร้องเพลง ทั้งดีดอูคูเลเล่อย่างสนุกสนาน แต่เขาไม่รู้หรอกว่า ตอนนี้มีคนที่กำลังโกรธอย่างแรงอยู่หนึ่งคน และคนคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือ แม่มดใจร้าย บ้านอยู่ท้ายซอยนั่นเอง แหมแหมแหม ฉันง่วงนอน ไม่ได้หลับมาหลายคืน เพราะดูละครทีวีดึก วันนี้คิดจะงีบกลางวัน เอาแรงเพื่อตื่นมาดูละครซะหน่อย ไม่รู้ว่าใครมาร้องเพลงรบกวนประสาทฉันได้ ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฟังนิทาน ฉันแม่มดซึ่งไม่ใช่ลูกมด จะต้องไปฉาบ เอ้ย พูดผิด ขอพูดใหม่ว่า ฉันต้องไปสาบเจ้าคนที่มันร้องเพลงผักกาดอยู่ตอนนี้ซะเลย ว่าแล้วแม่มดก็คว้าไม้กวาดขึ้นมาขี่เหาะ แวบเดียวมายืนทำหน้าบูดอยู่ตรงหน้าลิงน้อยทันที ส่วนลิงน้อยยังไม่รู้ว่าแม่มดกำลังจะมาสาบ ก็เลยถามแม่มดว่า อโลฮา ป้าจ๋า มาทำอะไรจ๊ะ พอแม่มดได้ยินดังนั้น ก็ตอบอย่างไม่พอใจว่า โตแล้วทำอะไรก็ได้เว้ย ลิงน้อยก็บอกว่า งั้นงับหูตัวเองให้ฉันดูหน่อยดิ แม่มดรีบร้องว่า แวก ฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาดจะได้งับหูตัวเอง ชักจะโกรธเจ้าลิงจ่อหน้าเจอตัวนี้เป็นอย่างมากซะแล้วเว้ย ลิงน้อยพูดอีกว่า ป้าจ๋าอย่าโกรธแรงนะ เดี๋ยวแก่เร็วนะจะบอกให้ แม่มดพูดว่า โอ๊ย จะบ้าตาย ที่แกเห็นตอนนี้ ทั้งหน้าเหี่ยว ทั้งตีนกาตีนกบเต็มหน้า แกยังไม่ว่าฉันแก่อีกเหรอ แม่มดทั้งโกรธทั้งพูดเอามือชี้หน้าตัวเองยิกยิก แต่ลิงน้อยก็ยังไม่สนใจ ยังไปถามเขาอีกว่า แล้ววันนี้ว่างหรือไงจ๊ะ ถึงได้มาเดินกินลมเล่นแถวนี้อะแม่มดพูดหน้าบึ้งว่า ไม่ว่าง เดี๋ยวฉันต้องกลับไปดูซีรีส์จีนต่อ กำลังสนุก แต่ที่มาวันนี้และเดี๋ยวนี้ เพื่อสาปแก เจ้าลิงน้อยจ๋อเจี๊ยก ที่ส่งเสียงเรียกให้ฉันต้องมาสาป เนื่องจากแกทำให้ฉันหนวกหูมาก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 ลิงน้อยพูดว่า เดี๋ยวสิจ้าป้าจ๋าทำไมฟังเสียงที่ฉันร้องเพลงแสนเพราะกลายเป็นเสียงหนวกหูไปได้ยังไงกันล่ะ หูป้าเพี้ยนไปแล้วเหรอจ๊ะ ลิงหลังงงนะเจี๊ยก แม่มดพูดเสียงดังว่า ไม่รู้ ฉันฟังแกร้องผักกาดผักกาดก็หนวกหูก็แล้วกัน ดังนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลา ฉันขอสาปแกว่า ฟังนะ ตั้งใจฟัง เพราะฉันก็ตั้งใจสาป ขอให้แกเจ้าลิงจ๋อจงพูดภาษาคนและร้องเพลงไม่ได้อีกต่อไป แต่เพื่อไม่ให้คนฟังนิทานเขาเกลียดแม่มดอย่างฉันมากจนเกินไป ก็เลยลดคำสาปลงว่า ถ้าแกเจ้าลิงจ๋อสามารถหาต้นไม้วิเศษที่ชื่อคาโลได้แล้วก็ แกจะหายจากคำสาปนี้ แต่ต้องทำให้ได้ภายในสามวัน ไม่เช่นนั้นก็หมดเวลาเหมือนเดิม เข้าใจบอ จบคำสาปลงเพียงเท่านี้เด้อ ไปละ เดี๋ยวต้องไปรอไรเดอร์เอาก๋วยเตี๋ยวมาส่ง แล้วแม่มดก็หายแวบไปทันทีครับน้องๆ ส่วนลิงน้อยอูกาเก้ก็พูดออกเสียงไม่ได้ทันที เขาตกใจมาก ได้แต่อ้าปากไปมา แต่เสียงไม่มี ลิงน้อยอูกาเก้ตกใจอยู่ไม่นาน เขาก็รีบทำใจให้สงบสบาย แล้วนั่งนึกหาวิธีแก้ไข พอคิดไปได้สักพัก ลิงน้อยก็มีสีหน้าดีใจ เพราะเขาเคยอ่านหนังสือเจอว่า ต้นคาโลนี้อยู่บนภูเขาสูงมาก แล้วไม่เคยมีใครขึ้นไปได้เลย เพราะมีภูเขาไฟพ่นลาวาร้อนๆออกมาตลอดเวลา ลิงน้อยก็คิดในใจว่าจะต้องลองขึ้นไปให้ได้ ถ้ามัวแต่กลัวก็จะทำอะไรไม่สำเร็จ ว่าแล้วลิงน้อยอูกาเก้ก็เตรียมสิ่งของและอาหารใส่กระเป๋าเป้สะพายออกเดินทางสู่ภูเขาไฟ ลูกสูงเสียดท้าเบื้องหน้าอย่างไม่รอช้า ในระหว่างทางสู่ภูเขาไฟ ลิงน้อยก็เจอกระต่ายตัวหนึ่งกำลังนอนสลบอยู่กลางทาง ลิงน้อยทีแรกก็ไม่อยากสนใจ เพราะคิดว่าจะทำให้เสียเวลา แต่พอนึกว่า ถ้าเขาปล่อยให้กระต่ายสลบอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวเกิดมีเสือผ่านมาจะเป็นอันตรายได้ เขาจึงเข้าไปแก้ไขให้กระต่ายฟื้นคืนมา ด้วยการให้อาหารและน้ำดื่ม จนกระต่ายแข็งแรงดี และกระต่ายก็มอบสับปะรดให้ลิงน้อยหนึ่งหัว ขอบใจลิงน้อยมากๆจ้าที่ช่วยเรา นี่คือสับปะรดวิเศษ ใครได้กินแล้วจะมีความสุข และมันจะทำให้ความร้อนกลายเป็นความเย็น ที่เรามอบให้เธอ เพราะเธอมีจิตใจเอื้อเฟื้อต่อคนอื่น ซึ่งแสดงว่าเธอเป็นคนดี เก็บไว้นะ ส่วนฉันก็จะไปก่อน อโลฮาชะเอิงเอย พูดจบ กระต่ายน้อยก็วิ่งจูดไปทันที ลิงน้อยเดินทางขึ้นบนภูเขาไฟ แล้วก็เจอต้นคาโลอยู่กลางหลุมไฟลาวา ที่กำลังเผาไหม้ร้อนมากๆอยู่นั้น เขาเอาสับปะรดออกมาผ่ากลาง แล้วทันใดนั้นมีน้ำพุ่งออกมาจากหัวสับปะรดอย่างมากมาย จนไหลไปดับไฟที่กำลังลุกไหม้จนหมดกลายเป็นความเย็น และลิงน้อยก็เดินเข้าไปที่ต้นคาโล ปีนขึ้นไปปลิดผลสีเหลืองสุกมาสองลูก แล้วก็เอามากินอย่างอร่อยหนึ่งลูก ทำให้ลิงน้อยพูดมีเสียงว่า ฮ่า ฉันพูดได้แล้ว ต่อไปฉันร้องเพลงได้อีกแล้ว ลิงน้อยรีบปีนกลับลงมาและร้องเพลงเดินทางกลับบ้านทันที พอลิงน้อยออกมาไม่ทันไร ภูเขาไฟก็กลับมีไฟพุ่งออกมาอีกเหมือนเดิม ตัดฉากมาที่แม่มดอีกทีนะครับน้องๆ แม่มดซึ่งนอนตื่นสายสิบโมง แต่ยังง่วงนอน และก็ได้ออกมาฝึกวิชาเสกคาถาอันชั่วร้ายเหมือนเช่นทุกวัน เพราะถ้าวันไหนไม่ได้ฝึกวิชานั้น จะหายไปไงล่ะ แต่น้องๆครับ ด้วยความที่แม่มดกำลังง่วง เลยเสกคาถาผิด กลายเป็นว่าเสกคาถาทำให้ตัวเองพูดไม่ได้เหมือนที่เสกลิงน้อยเปียบเลย เอออัม แอม อืย อุ๊ย อิ แม่มดออกเสียงได้ไม่เป็นภาษาคนครับน้องๆ แล้วทีนี้แม่มดก็ร้องไห้และสำนึกผิดที่ไปแกล้งลิงน้อยนั้น แม่มดคิดในใจว่าไม่ควรทำเลย การทำร้ายคนอื่นมันบาป แล้วยังทำให้คนอื่นเขาต้องลำบากในการใช้เสียง แล้วหลังจากนั้นต่อมา แม่มดก็ออกเดินทางไปที่ภูเขาไฟ แล้วก็เจอกระต่ายนอนสลบข้างทางเหมือนที่ลิงน้อยเจอเปียบครับน้องๆ กระต่ายตัวนี้ที่จริงก็คือเทวดาแปลงกายมานั่นเอง พอแม่มดเห็นกระต่ายที่นอนขวางทางอยู่ ก็เอาเท้าเขี่ยออกครับน้องๆ แม่มดนึกด่ากระต่ายในใจเพราะพูดไม่ได้ว่า ออกไปนะเจ้ากระต่าย ที่นอนมีถำถืดก็ไม่ไปนอน นู่นนู่นที่ของแกคือข้างถนน แกต้องเป็นกระต่ายข้างถนน ไม่ใช่กระต่ายกลางถนน มานอนกลางถนนอย่างนี้ เดี๋ยวข้าก็เผลอเหยียบแบนแต๊ะเสรอ แต่กระต่ายก็พูดเหมือนได้ยินคำพูดแม่มดว่า อโลฮาแม่มดจ๋า ข้าไม่ได้นอนนะ ข้ากำลังสลบ ช่วยข้าหน่อยเหอะ เห็นใจกระต่ายน้อยๆแสนน่ารักด้วยนะ ขออะไรให้ข้ากินบ้าง ข้าไม่มีแรง แม่มดก็รีบนึกพูดในใจ เพราะออกเสียงไม่ได้ว่า ไม่ให้ ฉันเอาข้าวมากินคนเดียว แกอย่ามาขอ ไม่มีทาง ไม่มีถนน ไม่มีทางยกระดับโทนเว แหม พูดออกมาได้ ชิชะ กระต่ายน้อยๆแสนน่ารักเหรอ อ้วกจะแตก แกหูก็ชี้ หน้าก็แหลม น่ารักตายล่ะ ไปดีกว่า เสียเวลาชะชะ กระต่ายเมื่อเห็นแม่มดไปแล้ว ก็ลุกขึ้นมายืนส่ายหน้าไปมาเพราะรู้สึกสงสารแม่มดที่ไร้น้ำใจนั้น โธ่แม่มดเอ้ย ใจดำจริงๆ งอนก็
งอนก็เก่ง เอาละ ในเมื่อเธอไม่มีน้ำใจ เธอก็จะได้รับสิ่งตอบแทนแบบเดียวกับที่เธอทำนะ ส่วนฉันก็จะกลับไปบนสวรรค์ชะเอิงเอย แล้วกระต่ายก็คืนร่างเป็นเทวดา กระโดดหายแวบไปทันที ส่วนแม่มดที่เดินทางไปหาต้นคาโล ก็เจอครับน้องๆ แต่เจอเพียงตอไม้ผุๆ ไม่มีต้นหรือผลคาโลให้เก็บ แม่มดเลยกลายเป็นคนพูดไม่ได้ไปตลอดกาล แถมยังไม่มีคาถาเสกได้อีกต่อไปด้วย เพราะผลแห่งการที่ไม่ได้เอื้อเฟื้ออาหารแก่กระต่ายนั้น แล้วนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นการทำดีต่อคนอื่น ซึ่งจะทำให้ผลแห่งความดีนั้นกลับมาหาเรา หากเรายิ่งเอื้อเฟื้อคนอื่นเยอะ เราก็ได้กลับมาเยอะเช่นกัน แล้วนิทานเรื่องนี้ก็จบลง อโลฮาจ้าเด็กๆ เจอกันใหม่เรื่องหน้านะจ๊ะ พี่เทนเขาจะมีนิทานก่อนนอนมาให้หนูๆฟังกันอีกบ่อยๆ เป็นร้อยเรื่อง และอัปเดตเรื่องใหม่สนุกๆ เกือบทุกวัน หากชอบก็กดติดตามช่องพี่เคนโกอินเตอร์กันได้จ้า